สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมจอร์ดฮาวดี้นะ โอเคนะ วันนี้เราก็มาเล่นเกม เอ่อ Roblox นะ แล้วเราเปลี่ยนจากแนวแนวแบบว่าอู้บู๊มันฮาอะไรเงี้ย เรามาสยองขวัญดีกว่า แล้วก็วันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มา เอ่อผมไม่ได้มากับเพื่อนๆนะครับเอ่อไม่ได้มากับน้องๆนะ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็มากับอ่ามาคนเดียว เพื่อจะมาโซโล่ให้ทุกคนดูนะว่าผมจะไปถึงห้องไหน เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับจอร์ดฮาวดี้เพื่อไปลุยกันเลยว่าผมจะผ่านได้หรือเปล่านะ เล่นแบบ Doors เอ่อโซโล่คนเดียวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ไป let's go วิว โอเคเลือกไฟฉายเลยดีกว่า ไฟฉายเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบว่าทรงอานุภาพมากที่สุดเลย จะเรียกว่าครอบจักรวาลเลยก็ได้ เพราะว่ามันสามารถเติมได้ตลอด ก็มันก็คล้ายๆไฟแช็กกันแหละ แต่ว่ามันส่องได้ถึงกว่า อืม ไปเราหยิบกุญแจแล้วเราไปกันดีกว่า รู้สึกว่ามันทรงอานุภาพกว่า โอเคเราเก็บเหรียญ โอ้ยในนี้มืดจังเลยอะ ไป ไปต่อไปต่อ อุ๊ยอุ๊ยเราเจอ เราเจอกับไอ เราอย่าไปมองมันนะทุกคน ถ้าเรามองนี่คือเลือดเลือดไหลเป็นน้ำแล้ว โอเค เราเก็บไอ้นี่ละ เก็บเหรียญ เนี่ย ถ้า เอ่อ ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ ไฟฉายเนี่ยมัน มันแรงกว่า มัน มันแรงกว่าไฟแช็กมากๆเลยอะ ใกล้จะถึงเราขอฟาร์มก่อนทุกคน อุ้ยได้ pick lock ทุกคน เปิดเลยฮะ เราค้นแม่งทุกอย่างครับ เราไม่รู้ว่าเป็นบ้านใครก็ค้นแม่งให้หมดอะ ค้นแม่งให้หมดครับ ของมีค่าอะไรกู กูขอหมดอะ อุ้ย เจอกุญแจแล้ว <coughs> โอเค เราไปกันเลยดีกว่าทุกคน ไป ไอตัวนี้อีกแล้ว ไอตัวที่มันห้ามมองมันเด็ดขาดนะ ไม่มีอะไรทางสะดวกครับ เปิดมาให้เราเรียงรูป เรียบร้อย ง่ายๆ easy อ่ะ อุ้ย มันจะมาแล้ว เนี่ยเนี่ยทุกคนดูดูดู มันจะมายัง เนี่ยไง ไฟแม่งกระพริบแล้ว นั่นไง
สวัสดีครับ
นั่นไงกูว่าแล้วกูเข้าตู้ก่อน โอเค ทางสะดวก ถ้าเจอไอ้ไอตัวเนี้ยว่ามันมันมันชื่อว่ามันชื่อว่าไอไอรัดถุงไอรัดถุงแกงเนี่ยแหละเออ เราก็ต้องแบบว่าอย่าไปไอ้นี่มันนะอย่าไปแบบว่า ต้องเข้าตู้นะถ้าไม่เข้าตู้นี่คือเราตายเลยนะ โอเคเก็บ อยากรู้ว่านาฬิกามันคืออะไรไอ้นาฬิกานาฬิกาบอกเวลาเหรอ อุ้ยเราได้ไฟฉายทุกคนผ่านไฟฉาย สุดยอด ได้เติมเติมชีวิตผมสักที เราเจอเอ่อตู้แบบล็อกล็อกอยู่อย่างเงี้ย มันก็แบบว่าอุ่นใจได้นิดนึงอะ เอาอีกแล้วไอ้ไอ้รัดถุงแกงอะ มันมาอีกแล้วเฮีย
สวัสดีครับ พิซซ่ามาส่งแล้วครับ
โอ้ยเชี่ยมันมาแล้ว โอ้เกือบไม่รอดทุกคน ห้องไหนวะเนี่ย จำไม่ได้เลย อ๋อ ดูดิ ห้องนี้ อุ้ยนี่เรามีปิกล็อกนี่ อุ้ยเงินเพียบเลยทุกคน ได้มาสี่ร้อยกว่าบาทโห ดูดิ สุดยอดไปเลย เองนะ โอเค ผมจำได้ว่าตรงนี้มันให้สับสวิตช์ด้วย เกมเอ่อพวกเกมสยองขวัญอะไรอะผมก็พอรู้มาบ้างแหละเพราะผมก็ เล่นเคยเล่นแมปนี้มานานแล้วแมปดอเนี่ย แต่ไม่รู้ผมจะผ่านหรือเปล่านะไม่ได้เล่นนานแล้ว นี่สวิตช์อยู่นี่ อืม โอเคเฮ้ยเราเจอเชิงเทียนว่ะ เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง เดี๋ยวเราเก็บไว้ เชิงเทียนอันนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะ ไปไปไปต่อไปต่อ หน้าคุ้นๆนั่นเนี่ยเรา เอาอีกแล้วไอ้รัดถุงแกง แม่งมาอีกแล้วกบกูหลบตู้ก่อน โอเคไม่มีปัญหาครับ ล็อกห้องก่อน โอเคนี่เจ๋งเลยเจอกุญแจแล้ว โอเคเปิดห้องไปวันนี้ ทำไมมันมืดจังเลยฮะ ในนี้มืดจังเลยนะฮะ โอเคได้เหรียญฮะ โอ้ห้องนี้ถือว่าดีเลย มันอาจจะมีของดีให้เราก็ได้ ปุ๊บ หุยวิตามิน สุดยอด แผบแผบแผบ แผบแผบแผบ มา เรามีเชิงเทียนครับ ไม่ต้องกลัวอุ้ย ไฟกระพริบ อ๋อ ผมจำได้เลย ไอ้ซีกมันจะมาหากู เฮ้ย เฮ้ย กูหลบก่อน มึงมาด้วยเหรอ โอ้โห สุดยอด นี่มันเหลี่ยมซ้อนเหลี่ยมชัดๆ ทุกคน ไปเลย ไปกัน ไปดีกว่าทุกคน ไอ้อะไรวะเนี่ย ซีกเหรอ นานิโคเรเล
Run.
ไอ้เชี่ยมันมาแล้ว แม่งเอ้ย กูต้องหนี ต้องหนีแล้ว ไอ้เวน ไอ้เชี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมจ้าจอมันเอียงๆวะ หรือว่ากูคิดไปเองวะ ไม่ได้เล่นนาน โอ้ยกราบแทบแนบล่องตูดบายบาย โอ้ ไปเปิดแล้ว เปิด เปิดหน้า เปิดหน้าได้ไหม ผม กูนี่มันฉลาดจริงๆอุ้ยพาสเตอร์ยา กูนี่มันฉลาดจริงๆ โอเค เราถึงห้องไอปีศาจกีแล้ว <coughs> ป่ะ เราไปกันเลยทุกคน ขั้นแรกเราต้องหาหนังสือก่อนนะ หาอะไรไม่ได้เลย สุดยอดจริงๆ ขอถ่านไฟฉายหน่อยก็ดีนะ แหม่ เสียงมาจากไหนวะเนี่ย เสียงมาจากตรงนู้น เราต้องระวังหน่อยก็ดี เราก็ต้องระวังหน่อยอะ โอเค โอ้โหเจอแล้วเล่มแรก เฮ้ยเล่มที่สองครับทุกคน โอ้หนังสือหนังสืออีกสองเล่ม อีกสองเล่มกูจะเป็นไทยแล้ว อุ้ยเล่มหนึ่ง ผมว่ามันหยุดยืนอยู่ยืนอยู่นิ่งๆเพื่อแบบว่าฟังเสียงอะ โอ้โห ไอแม่ย้อย แล้วทุกคน เล่มสุดท้าย แม่งมาหลบอยู่ตรงนี้นี่เอง มันจะเดินไปตรงไหน โอเคมันเดินไปตรงนู้น โอเคทุกคนเรามาดูรหัสดีกว่า เอ่อ อะไรเนี่ย ห้าเหลี่ยม เก้า เก้าห้า เก้าห้าสี่ เก้าห้าสี่สี่ เก้าห้าสี่สี่ห้า เอ้ยมา เก้าห้าสี่สี่ห้า เก้าห้า สี่ สี่ ห้า อุ้ยสุดยอด เติม รหัสแม่งรหัสแม่งก็ได้แล้วเลขนำหน้าเก้าห้าเต็มถัง ไปไปกันดีกว่าทุกคนห้องขายของเอ้ยหวัดดีกอบลิน หวัดดีกระดูก มันให้กดอะไรวะลองกดดู นี่ทุกคน มีของดีเพียบเลย ไฟฉาย โอเคเราซื้อเลยปุ๊บ อ่ะเราซื้อไฟแช็กนี่ rare item เลยครับเฮ้ยเงินเหลือ นี่กูซื้อครบเซตเลย สุดยอด ใครเข้ามากูอัดหน้าหมดอะ ไปกันเลยดีกว่าทุกคน ไม้กางเขนเราเอาไว้ใช้จนตัวจริงๆนะ ดูสว่างยัง มันดูแปลกๆนะเนี่ย เงินเงินงงอ๋อเชี่ยมันมาอีกแล้ว เดี๋ยวนะมันมาอีกแล้ว ไปไปต่อเลยทุกคน อะไรวะเนี่ย รูปหล่นเลยเหรอ มึงซิ่งจนรูปหล่นเลยเหรอ หาเงินหาทองต่อ หาไฟฉายเอ้ยโห ทำไมรู้สึกว่ารวยจัง
ว้าว
หากุญแจก่อน นี่ห้าสุด ห้องที่ห้าสิบแปดนะ ไปต่อเลย ตรงนี้ โอ้ ไฟแบตไฟฉายกูจะหมด อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไอ้นี่ละ เฮ้ย คันโยกว่ะทุกคน เปิดแม่ง เอาอีกแล้วมึง ไอ้เชี่ยนี่ เรามีเชิงเทียนอยู่ ใช้แม่งให้หมดอะ เพราะว่ายังไงมันก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วอะ แหม ไอ อุ๊ย เอาอีกแล้ว กูต้องเจอมันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ไป หลบตู้ครับ <laughs> มันทำอะไรผมไม่ได้หรอก ไป ไปต่อเลยทุกคน ไปแล้วไปอยู่ไปต่อเลย ไปทำเชี่ยอะไร เฮ้ย หันหลังได้ผลว่า ไปอะไรทุกคน ห้องที่หกสิบหกแล้ว เอาอีกแล้ว ไอ้รัดถุงแกงหรือเปล่า โอ้โห มืดมาก เฮ้ย ตู้ กูต้องการตู้ เฮ้ย เฮ้ย ดี ทัน ไอ้โง่ ไอ้สับปะรังเค
หีเอ๋ยหีอมควยตุย
เป็นไงล่ะ กูถือทัน มึงมา ไอ้สับปะรังเค หืม เชี่ยเฉียดตายเมื่อกี้ <laughs> เฉียดตายเมื่อกี้ วะ โอ้ย ขอพรจากสมุนไพรหน่อย อ้อ รวยมาก อุ้ย เมื่อกี้กด กดแทบไม่ทันเลยอะ ทุกคนเมื่อกี้เกือบกดเกือบไม่ทันน่ะ เอาอีกแล้ว ไอ้ กูไม่เริ่ม กูเริ่มไม่ไว้ใจไอ้นี่ละ ไอ้ลูกตาบ้าเนี่ย
แกไม่รอดแน่ คนอีสาน
มันมาอีกแล้ว เนี่ย มึงหลอกกูเนี่ย กูเริ่มไม่ชอบมึงแล้วเนี่ยไอ้ลูกตาบ้า ผมรู้สึกว่าเกมเกมมันปรับให้มันดูแบบว่ายากขึ้นหรือเปล่า โอเค เรียบร้อย เรามีสมุนไพรอ่ะอืม โอ้โห ไอหานี่มาอีกแล้ว runner เด้อ วันนี้ล่ะกูจะไม่กูจะ runner เอ๊ะ มา เวน โอ้โห สุดยอดจริงๆ วันนี้แหละกูได้ runner แล้ว โอ้โหห้องมีหลายห้องจังเลยนะ โอเค โอเคเปิดมาปุ๊บ มึงไม่ได้แดกกูหรอกไอ้ห่าไอ้ช่งตีน bye bye ไปต่อเลย หรือว่าไอ้รัดถุงแกงใหม่ละ เอ้าไอ้ ไอ้ผีบวยนี่อีกแล้วไอ้ไอ้ผีเขียว เนี่ยวิธีรับมือจากเอ้ย โอ้ไอ้เชี่ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ เฮ้ย กูตาย กูตายเลย โอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทุกคน ผมรู้สึกว่าดอเนี่ย มันปรับให้มันดูเล่นยากขึ้นหรือเปล่า ผมจำได้ว่าตัวเนี้ยน่ะมันรับมือง่ายมากเลยแค่หันหน้าหันหลังหันหน้าหันหลัง มันง่ายมากเลยนะทุกคนแต่อยู่ดีๆเฮ้ยอะไรวะ เออ โอเคนะทุกคน เราก็ได้แบบว่าเข้าไปลองไปเล่นแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่ได้กลับมาเล่นนานฝีมือผมอาจจะแบบว่าตกไปเยอะเลยอะและแบบว่า เกมมันปรับให้ดูแบบว่ายากขึ้น จากตอนนั้นอ่ะผมผมรู้สึกได้เลยว่าเอ่อดวงตาเนี่ยไอ้ดวงตาของซีกอ่ะมันมันมันไม่มีไอ้รัดอยู่แล้วมาแทรกอยู่แล้วแต่นี่รู้สึกว่ามัน เฮ้ยอยู่ดีๆก็โผล่มาเลยอ่ะเออ มันกวนมากเลยทุกคน แล้วก็ไอ้ประตูเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมคิดว่าผ่านได้เลยนะเมื่อเมื่อกี้ ผมผ่านได้ง่ายเลยนะ อืม มัน มันแบบว่า ผมว่ามันปรับมันดู มันดูยากขึ้นนะ เออ แล้วเกมเนี่ยมันแบบว่าทำให้ดูแบบท้าทายขึ้นอะ โอเคนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับจอร์จฮาวดี้ อาจจะมีดออีเอ่อ อี พี ต่อไปด้วยนะ ถ้าคนกดไลค์ชอบชอบคลิปนี้เยอะเนี่ย แล้วก็กดไลค์เยอะเนี่ย ถ้าคนชอบอ่ะ ผมก็จะแบบว่ากลับมาเล่นใหม่อีกครั้งก็ได้ เออ งั้น สมควรเก็บเวลาแล้ว โอเค งั้นขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊กรู